สวัสดีค่ะปั๊ม VR นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ปั๊มชัก ซึ่งปั๊มชักอ่ะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งน้ำเข้า โดยมาตรฐานของปั๊มชักแล้วเขามักจะทำน้ำออกอยู่ด้านฝั่งมูเล่จานนะคะ ด้านฝั่งมูเล่จาน ดังนั้นเวลาเราใช้ปั๊มชักเนี่ยปั๊มอ่ะจะขับด้วยการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์ก็จะวางอยู่บนหลังปั๊ม การขับเคลื่อนของด้วยมอเตอร์เนี่ยทำให้ปั๊มชักดูดน้ำตลอดเวลา ดูดน้ำตลอดเวลานะคะ ด้วยลิ้นวาล์วขึ้นลง ดังนั้นเมื่อเราจะปิดการใช้ปั๊มอ่ะเราจะไม่ปิดที่ปลายก๊อกไม่ปิดที่ปลายก๊อกน้ำนะคะ แต่ว่าเราจะปิดไฟมอเตอร์ลง แล้วก็ปลายก๊อกของปั๊มชักให้มันเป็นปลายเปิดไว้ สาเหตุที่เราต้องทำแบบนี้เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราปลายท่อเรามีวาล์วใช่ไหมคะ แล้วเราไปปิดวาล์วน้ำโดยที่มอเตอร์ยังหมุนอยู่เนี่ยปั๊มชักก็จะต้องทำการสูบตลอดเวลาทำให้มันมีแรงอัดบริเวณหัวกะโหลกนี้ เนื่องจากว่าหัวกะโหลกเนี่ยด้านหนึ่งเป็นน้ำเข้าด้านหนึ่งเป็นน้ำออก เมื่อมีแรงอัดบนหัวกะโหลกเยอะๆ โดยที่ปลายท่อเป็นปลายท่อปิดน้ำไหลออกไม่ได้ อาการก็คือจะทำให้สันกลางของหัวกะโหลกแตก ก็คือสันกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสันกลาง อาการที่หนึ่งก็คือสันกลางจะแตก แต่ถ้าเกิดว่าอาการมันรุนแรงกว่านี้หัวมันจะระเบิด โดยที่หัวมันจะระเบิดแตกทางฝั่งด้านน้ำออก เพราะว่ามันไม่มีทางออกนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะคะว่าอาการของหัวที่แตกเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งมันไม่ได้เกิดจากการผลิตไม่ดีนะคะ แต่เกิดจากการใช้งานไม่ถูกต้อง เพราะว่าหัวพวกนี้หนามาก หนาเกือบ 5 มิลเลย ดังนั้น มันจะไม่ได้ร้าวง่ายๆ จากการผลิตหรือว่าจากการขนส่ง แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้งานไม่ถูกต้องเนี่ยหัวมันจะระเบิดและแตกได้จากการอัดของน้ำนะคะ ดังนั้นสรุปก็คือว่าปั๊มชักเนี่ยจะต้องเป็นการใช้งานปลายท่อจะต้องเป็นปลายท่อเปิด เราไม่ควรที่จะเป็นปลายท่อปิด ก็คือว่าถ้าเราปิดน้ำใช้น้ำเนี่ยก็ปล่อยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราจะปิดน้ำอ่ะให้เราปิดที่สวิตช์ของตัวมอเตอร์ แล้วก็ปล่อยน้ำให้ไหลทิ้งไปจนเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปปิดที่สวิตช์มอเตอร์นะคะ ทีนี้มันก็จะมีวิธีแก้ไขหรือว่าการวิธีลืมว่าเอ้ยแล้วเกิดว่าเรา วิธีป้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีวิธีก็คือการที่เราอ่ะใส่ท่อ ด้านน้ำออกเนี่ยให้เราใส่เป็นท่อยางอ่อนนะคะ โดยใช้คลิปข้อรัดอ่ะรัดอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างท่อน้ำออกด้านนี้กับ PVC ที่จะไปต่อเป็นคลิปสั้นๆ เหตุที่เราทำตรงนี้ก็เพื่อว่าหากว่าคุณผู้ใช้อ่ะไปปิดปลายก๊อก แรงดันตรงนี้จะไม่อัดหัวแตก แต่ว่าจะไปอัดให้ท่อสูบตรงนี้มันหลุดออกจากตัวท่อ PVC อะค่ะ ก็จะเป็นการทำถนอมปั๊มไม่ให้ปั๊มแตกเรื่องการต่อตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกอันนึงให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม
ปั๊มชักมักประสบปัญหาจากแรงดันน้ำถอยกลับ ที่เกิดจากการปิดวาล์วน้ำก่อนดับเครื่องปั้มชัก หรือเปิดเครื่องปั๊มชักแล้วแต่ว่าลืมเปิดวาล์วน้ำปลายท่อ ทำให้เกิดแรงอัดอากาศจากน้ำที่ปั๊มยังดูดตลอดเวลา แต่ไม่มีทางออก จึงเกิดแรงอัดภายในหัวปั๊ม ผลคือทำให้หัวปั๊มแตก หรือแผ่นกั้นกลางภายในหัวระเบิดแตก
ป
วิธีการต่อท่อน้ำเพื่อป้องกันหัวปั๊มแตกจากแรงดันน้ำถอยกลับ ให้ต่อท่อ PVC ออกจากทางน้ำออกประมาณ 10 เซนติเมตรแล้วใช้ท่อยางต่อตรงตามภาพ ท่อยางควรมีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ต่อท่อยางเข้ากับท่อ PVC ที่จะนำไปใช้ จากนั้นรัดหัวท้ายท่อยางด้วยเข็มขัด เพื่อป้องกันกรณีปั๊มน้ำแล้วลืมเปิดวาล์วน้ำปลายท่อ
ไม่รั่วละใช้ได้เลยคันนี้
ซึ่งการต่อแบบนี้เมื่อเกิดแรงอัดภายในหัวปั๊มที่มีแรงอัดมากเกินไป แรงดันน้ำจะดันให้ท่อยางต่อตรงหลุดออกจากท่อ PVC จึงสามารถป้องกันไม่ให้หัวปั๊มชักแตกเสียหายหรือพัง แผนภูมิการต่อท่อตามคลิปนี้ได้จากคุณชลิน ซึ่งใช้ปั๊มชักในบ้านและผู้ใช้ในบ้านบางครั้ง ลืมเปิดวาล์วน้ำออกก่อนที่จะเปิดปั๊มชัก น้ำก็จะดันท่อยางหลุดก่อนเครื่องปั๊มจะพัง คุณชลินได้แชร์ความรู้นี้เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ปั๊มชัก ปั๊ม VR ขอกราบขอบพระคุณคุณชลินที่เอื้อเฟื้อความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งาน